ติ้งละครฮักหลาย My Lady EP 6 และ EP 7 เป็นเรตติ้งที่ออกอากาศในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมา วันเสาร์ที่ 4 และวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ว่าเป็นละครที่คลายเครียดเฮฮาเบาสมองได้ดีอีกเรื่องเลยล่ะค่ะสำหรับละครฮักหลาย My Lady นาทีน้องชายของปีกลับมาจากเมืองนอก แต่สองพี่น้องเหมือนมีเรื่องบาดหมางกันในอดีตทำให้พูดจากันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นาทีพยายามตีสนิทกับพี่สะใภ้ละลิน พูดเป่าหูให้มองปี ไม่ดี มาติดตามกันต่อสัปดาห์หน้านะคะ มาดูผลเรตติ้งละครฮักหลาย My Lady EP 6 และ EP 7 กันดีกว่าค่ะ ต้นสังกัด CH7HD Drama Society ค่ะ ได้มีการลงรูปภาพผลเรตติ้งละครฮักหลาย My Lady EP 6 และ EP 7 ค่ะ จากนั้นลงแคปชั่นบอกร้อนแรงเกินต้านฮักหลาย My Lady EP 6 และ EP 7 3.7 3.5 มงลงเรตติ้ง 15 บวกทั่วประเทศ ติดตามความม่วนกันต่อ เสาร์อาทิตย์ 20:30 น. แฮชแท็กคักหลายช่อง 7 HD กด 35 ท่ามกลางแฟนๆ แห่คอมเมนต์สนั่น บางคนบอกว่าคำถามในใจทำไม ละครสนุกมากเสาร์อาทิตย์หน้าต้องห้าแล้วนะ ให้เหมาะสมกับความสนุกของละคร และเคมีของยูพายจ้ายังไม่เคยพลาดสักตอน และบางคนบอกอีกช่องละครเรตติ้งเขาก็พุ่งมาก เรียกได้ว่าและก็บอกสนุกที่สุด สุดปังค่ะไอปีหนูละลินวันเสาร์เลยได้ไหมชอบมาก ว่าหลากหลายคอมเมนต์ต่างบอกละครฮักหลาย My Lady สนุก ชวนให้หัวเราะทุกตอนและก็ลุ้นไปทุกตอนจริงๆค่ะ ตามกันต่อค่ะเสาร์อาทิตย์หน้าค่ะ กับละครฮักหลาย My Lady ละครหลังข่าวของทางช่อง 7 ค่ะ